เชงจุ้ยโจซือนะครับ ไม่ใช่
ใช่เชงจุ้ยโจซือถูกแล้ว
ใช่เชงจุ้ยโจซือครับผมเนี่ยเราก็มาถึงที่ด้านบนสุดแล้วนะครับเนี่ย ให้ดูนะครับผม ให้ดูนะครับให้ดู
อัฐิท่านอยู่ที่นี่
อัฐิท่านอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คืออัฐิของท่านนะครับผม
ใครไม่สบายขอพร
ใครไม่สบายขอพรนะครับเชงจุ้ยโจซือปอหอปอหอเชงจุ้ยโจซือปอหอปอหอโจซือปอหอปอหอ
ใครป่วยหนักหายแล้วมาขอบคุณท่าน
ใครป่วยหนักหายแล้วมาขอบคุณท่านนะครับ เอาเดี๋ยวขอตั้ง จะได้แบบ
ขอพรเลย เชงจุ้ยโจซือที่ตลาดน้อย นี่คือจุดไว้อัฐิ ส่งสิ่ง อืม
เชงจุ้ยโจซือตีจื้อชิงเทียโกเบยหินสีเถานั่งหุกเชียงหยินตึ้งไหเสี่ยวหุกโจจีชิมดไหล ไปเชงจุ้ยโจซือ โจปอหอวงชอบมั่วตีจื้อชิงเทียจังหวัดเลยแต่นั่งเถิงอังอยู่อีนะ สิ่งที่เกี่ยงคังและเชียเชงจุ้ยโจซือคือจังหวัดเลยคือคีอุยอีนะจอบูคือจอบูคือได้ถึงแอร์ไอเคีย ถูกผงทูบไปไว้ด้วยนะครับวันนี้เพื่อเป็นพละกำลังในการที่จะสร้าง โรงพยาบาลนะครับผม สาธุ ใครที่ดูในไลฟ์นะครับกดไลค์กดแชร์ตอนนี้นะครับขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยนะครับผม คิดในสมปรารถนาตีที่ชิงแค่บอกกิน จบ เดี๋ยวสิ่งที่แข็งขัน จบ สายชิงตีที่ ชิงหูเที่ยวเสียชิงตอนนี้หอหงเจียชิงสองที่ชง
คุณคิดมาละ
จงไว้ต่อหอนั้นจบดี เสีย ตีที่สุ สาจินทรงยี่หงล้งไต่พวกไทยทุกคิดเถิงอังกินมุกหัวจุ้น ซินเจียซือเชิง บวงซืออยู่
เนี่ยคนมาเก็บกล้องเลย
แล้วก็นี่ เชียงจุ้ยนะครับผมเนี่ยคือนี่คือสุสานของท่านนะครับผมเนี่ย ทุกคนก็มายืนอยู่ตรงนี้ ไหว้ท่าน เดี๋ยว หะเสียหะเสีย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
วิวพอเก็บผมพูดนะ1 2 3โอเคครับ
ผู้เสียดายยังบางคนบางคน
หัวขาด
หัวขาด มา เดี๋ยวยังจะตัก
วิวเอาให้เฮียตักเป็นทูบหน่อย
ผงทูบตรงนี้เลยจะได้ไปเพิ่มพลังตั้งแต่วันนี้ จะได้มีเงินมาสร้างขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ผ่าน
ขอให้ราบรื่น
ราบรื่นผ่าน
เฮงๆสูง
เฮงเฮงสูงสูงเฮงเฮงสูงสูง
ขอสุขภาพแข็งแรง
ขอสุขภาพจะไปสร้างโรงพยาบาล เซ็งจี้โจซือขอให้ ซากิม สุขภาพแข็งแรงนะ ซากิมจะต้องทำเป็น เถานั้นอีกหลายปี ข้างบนเป็นรูปอะไรเสือหรือเปล่าข้างบน
เสือ
ดูนะครับข้างโอ้โหเราขึ้นมาสูงสุดเลยครับอันนี้คือจุดสูงสุดของศาลเจ้าเลยนะครับผม
วัด
วัดไม่ใช่ศาลอันนี้เป็นวัดครับ วัดเชงจุ้ยนะครับ วาสนามากใครที่ต้องการมานะครับเดือนธันวาคมรีบจองเลยนะครับผม
ถูกให้ซูม
รีบจองเลยนะครับรีบจองเลยครับ อะไร
อ๋อยืนอยู่ตาม
สองฝั่งสองฝั่ง
โปยเซียนโปยเซียน
สองฝั่ง
โปยเซียน โปยเซียนท่านจะดูแลไง
ใครไม่มาบอกเสียดายนะบอกเลยคำเดียว กมลไม่พามาแล้วนะขึ้นเขาหลายลูกเกิน อันนี้คือไฮไลท์นะครับอัฐิของ หลวงปู่เชงจุ้ย อยู่ที่นี่นะอัฐิธาตุ
อันนี้เหมือนกับเป็นส่วนตัวจริงๆอันนี้ ตัดนะ ดู ตัดของทุก
พี่มนต์ถ่ายรูปให้เฮียหน่อย
ได้
ของทุก
มา
เอาเลย
ตักเลยเนี่ย
เอาอะไร
ไม่ช่วยถือ
อืมได้อยู่
ภาพ เป็นไหวทางนู้นภาพนิ่งทางนี้
ที่โจเซ
มีเทพส่วนใหญ่รวมไว้อยู่ที่โซเห
พอแล้วค่ะเฮีย พอแล้ว
พอไหม นี่พอไหม
พอค่ะเฮียใช้นิดเดียว
เทพ เทพส่วนใหญ่มันมา
เยอะอยู่
มันจะมาอยู่ที่
อันนี้นะครับเราก็มาตักผงธูปนี้นะ
แต่พอไปเมืองไทย
เช่น
ครับผม
ส่วนใหญ่
อ่ะมันจะฮกเกี้ยนภูเขา
สาธุสาธุครับ
มันก็เลยอยู่ที่นี่หมด
นี่นะครับ
แต่เทพสากลมีของจีนอยู่ทางเหอหนานใช่ไหม
เดี๋ยวก็
เทพสากลจีนในไทยนี่คืออยู่ทางนี้
แล้วก็เดี๋ยวใส่ถุงพลาสติกเลย ใส่ถุงพลาสติก
ไปทางฮกเกี้ยนแต้จิ๋ว
มันเหมือนกับ อากงท่านบอกเลยแบบเรามาแบบสบาย
อย่าง 财神爷อย่างเงี้ย
ไอ้ผง อ่า
แล้ว月老อย่างเงี้ยก็河南ทั้งนั้นแหละ
เหมือน ใช่ไส้เสียงอยู่ทางโน้นใช่ไหมไส้เสียง
อืม มีถุงอะไร
มีมันมีถุงที่ผมเอามาอยู่
เฮียอย่าวนหลายรอบเฮียเดี๋ยวเฮียวิน
ใช่
หัวสักไปเลย
อย่างกวนอิมอ่ะจอเมี่ยวซานก็มีสุสานจริงๆอืม
เอ้าเหรอ ในทางเต๋าใช่ไหม
อืม
ทางเต๋ามีสุสานจริง
เพราะมันเขาเป็นเจ้าหญิงของประเทศของไอ้นี่ไง
อืมมีสุสานของจริงของเขาจริง
มีทั้งสุสานจริงเคยดูข่าวอยู่ว่าอยู่ที่ไหนมีสุสานจริง
เหรอ เจ๊ก็มาหาล่อเนาะ
เคยเห็นอยู่ เป็นสุสานจริง ว่าว่าเขา ว่าพ่อเขาอ่ะ ฝังชุดของเขาไว้เพื่อที่จะเป็นระลึกถึงลูกสาวคนนี้
อ๋อ
เพราะท่านชื่ออืม
มีแต่เสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้า จะไปหลายที่เลย ทางจีน เพราะว่าอยู่ซีอานจะมีพ่อท้อเป็นคุณซีอาน
อืมแล้วก็คือ
เอ้าหัวท้ออยู่ซีอานเหรอ
ซีอาน
ใช่
อยู่ซีอานครับ จะไปอยู่ไงผมจะไปเก็บให้ครบอยู่
อืม
ท้อเซนจู
นะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ตอนนี้นะครับ
ก็สวัสดีตะเกียบ
ใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์ใน
ตอนนี้มี จากบ้านเกิด
ไลฟ์สดตอนนี้ก็ท่านก็สามารถที่จะดูย้อนหลังนะครับ
ตอนที่จาก
แล้วก็ท่านสามารถขออธิษฐานจิตขอ พรอากง เชงจุ้ยโจซือขอเรื่องสุขภาพนะครับ
สมาคม
และขอเรื่องต่างๆได้เลยนะครับ ผม
มกราคม
อย่างนี้ผมขอจบไลฟ์นะตอนนี้เลยนะครับ ผมสาธุสาธุทุกท่านที่รับชม แล้วใครที่ดูแล้วก็ส่งไลฟ์ต่อให้คนอื่นเลยนะครับ ผมสาธุสาธุครับ